สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบนค่ะ โรงเรียนบ้านตาลดำค่ะ โอเคค่ะ ไปเที่ยวกับพ่อแม่ค่ะ ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
โอ้
ไม่ค่อยคุยกับคนอื่นขี้อายค่ะ
ข้อหนึ่ง
โมโหง่าย อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ อยากมีเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ พวกหมาพวกแมวเสียชีวิตค่ะ ใช่ เสียใจร้องไห้ ปรึกษาเพื่อนค่ะ ก็ ปรึกษา
ก็ปรึกษาด้วยโอ้ยคุณเริ่มเครียดแล้วอ่ะ คุณกำหมับแล้วเหรอเนี่ย
ทีมค่ะ
เพราะอะไรครับ
คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนได้ว่ามีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ แม่เขาชอบแกล้งแม่ค่ะ
ชอบแกล้งแม่ มีแม่คุณอยู่ข้างๆเดี๋ยวเอารูปแม่คุณขึ้นเลยปุ๊บ
ชอบไปจักรจีเขาค่ะ
เอาไหนเราทำนี่แม่คุณอยู่ฝั่งนี้แม่คุณอยู่ฝั่งนี้ ลูก
<laughs> สนิทที่สุดพี่หยกค่ะ
ก็เป็นเหมือนเพื่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่สันว่าเขาตลกอ้วน
โอ้ยไอ้บูรี่เขานะสิ
ไม่ได้บูลลี่
อ๋อ
สปาเกตตี้ค่ะ
เพราะอะไร
อร่อย และก็ชอบกินมาก ชอบอยู่ น้ำองุ่นค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องสถานที่แล้วนะ
ทะเล มันร่มเย็น
ต่อมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนแล้ว
เคย
แกล้งแบบไหน
ตีจนแดง
เอาอะไรตีฮะ
เอาไม้ค่ะ จนร้องไห้เลย
รอ แล้วคืนดีกันยังไงเนี่ย หรือตอนนี้ยังไม่คืนดีกันเลย
คืนดีกันแล้ว
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทำเนี่ย
ผู้ชาย
อ๋อคำถามสุดท้ายให้คุณอธิบาย ระบายมันออกมา แล้วถึงฝากช่องเราโอเคไหม อย่าลืมคิดหน่อยนะคิดให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมี challenge
ไม่กล้าคิดอ่ะ
เดี๋ยวมี challenge ท้ายคลิป เดี๋ยวมี challenge คืออะไรเดี๋ยวต้องไปดูในท้ายคลิป
ตุ๊กตาหมู
ได้ตุ๊กตาอะไรระบายออกมาหมด
อยากได้ลาบูบูอยากได้ power pump go อยากได้ปลาทูได้ตุ๊กตาหมอนข้าง อยากได้แกะ อยากได้ควายอยากได้เป็ดหน้าบูอยากได้ไก่ FC ตัวสุดท้าย ตุ๊กตาองุ่น
โอ้ครบแล้วโอ้ เหมือนเป็นสัตว์เลยนะผมว่า ไม่ค่อยเป็นเหมือนตุ๊กตาเลยนะหรือว่าตุ๊กตาที่คล้ายกับสัตว์
ใช่
อ๋อ พร้อมที่จะ challenge หรือยัง
ครับ
พร้อมแล้ว challenge นั้นก็คือ
แหม challenge ของน้องเบนนั้นก็มีอยู่ว่า น้องเบนนั้นต้องพูดว่าลาบูลาบูลาบูไม่ใช่ดิลาบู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  และตลอดเวลาเราจะมีการจับเวลาตลอด ถ้าน้องต่ำกว่า1 นาที น้องจะมีบทลงโทษ ต้องพูดว่าลาบูลาบูลาบู จนหมดลมหายใจ และเราจะมาดูว่าน้องเบนนั้นจะทำได้หรือเปล่า และท้ายคลิปเราจะมีบทลงโทษหรือเปล่านะ เป็นกำลังใจให้น้องเบนกันด้วย ลาบู
อ้อม
พร้อมแล้วเราจะเริ่มจับเวลาเกิดขึ้น1 2 3
ลาบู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 
หยุด challenge หยุด challenge ได้ไป79วินาที
ลาบูลาบู
ถือว่าให้ผ่านไหมให้ผ่านไหม
ลาบูลาบูผ่าน
อ้าวผ่านไป แต่เอาอีกทีไหม เอาครั้งสุดท้ายแล้ว
ก็ได้ ก็ได้
ถ้าคุณทำได้ถึง1นาที คุณผ่านไปเลย ไม่มีบทลงโทษท้ายคลิปที่น่ารักนะ พร้อมยังพร้อมหรือยัง ถ้าคุณพร้อมแล้ว reset พร้อมนะ1 2 3
ลาบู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 
โอ้โห น่าเสียดายมากเลยอีกนิดเดียว98วินาทีไม่มีหรอกล้อเล่น ประมาณ58วินาทีเองโอ้โหน่าเสียดายมาก โอ้โหเบญญาพรเลยต้องมีบทลงท้ายอีก ต้องพูดเสียงน้ำแหลม แล้วก็ฝากช่อง1 2 3แล้วฝากได้
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และฝากช่อง The Frank TV ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องไม่มีความรักและโสดใน Facebook Instagram บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมด้วยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ